Welldon Booster Seat Skyline สีใหม่ล่าสุดเลยค่ะ และโปรโมชั่นดีๆสำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีลูกวัย 3-12 ปี มองหา Booster Seat อยู่นะคะ คลิปที่แล้วแยมได้รีวิว Unbox Booster Seat รุ่น Skyline จาก Welldon นะคะ เป็นสี Grey และสี Red ที่อยู่ด้านข้างนี้ค่ะ ใครที่อยากจะชมรีวิว Unbox ย้อนไปชมคลิปก่อนได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พิเศษไปกว่านั้นค่ะ เราจะมารีวิว Unbox Welldon Booster Seat Skyline สีใหม่ล่าสุดเลยค่ะ นั่นก็คือสีมิ้นท์และสี pink สำหรับใครที่มีลูกสาวบอกเลยว่าต้องว้าวอย่างแน่นอนนะคะเอาล่ะคลิปนี้นะคะเราจะมา unbox สีใหม่ล่าสุดกันค่ะ เรามาเริ่ม unbox กันเลยดีกว่า ด้านหน้าเขาคือจะบอกชัดเจนเลยนะว่าเป็น Welldon รุ่น Skyline เป็น Booster Seat ที่ผ่านมาตรฐาน R44/04 นะคะ แล้วก็เป็น Booster Seat ที่ติดตั้งด้วยระบบ ISOFIX ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะก็จะเป็น Welldon Booster Seat รุ่น Skyline สีใหม่ล่าสุดค่ะ นี่ก็คือสีมิ้นท์นะคะ และสี pink ค่ะ แน่นอนว่าสีเนี่ยจะต้องถูกใจแม่ๆหลายๆคนอย่างแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีลูกสาวต้องชอบสี pink อย่างแน่นอนค่ะ อันดับแรกเลยนะคะสำหรับ Welldon รุ่นนี้นะคะ รุ่น Skyline จะมีทั้งหมด 4 สีด้วยกัน นั่นก็คือสี Grey สี Red สี pink และสีมิ้นท์นะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเหมาะสำหรับน้อง 3-12 ปีนะคะ เมื่อ unbox มาแล้วเราจะสังเกตได้ว่ามีหมอนนะคะ เป็นหมอน support บริเวณด้านหลังของน้อง คุณแม่สามารถที่จะติดตั้ง หรือว่าถอดการติดตั้งได้นะคะ แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่เลย ตัวนี้ก็จะช่วยดันหลังน้องให้น้องนั่งสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วยังมาพร้อมกับเข็มขัดนิรภัยที่มากับ booster seat นะคะ ที่สามารถจะติดตั้งร่วมกับ belt รถยนต์ได้ ก็จะมีกิ๊บสีแดงนะ ช่วยเบรกตัว belt นะคะ ไม่ให้ belt เนี่ยพาดบริเวณใบหน้าน้องนะคะ แล้วก็ตัวเบาะเขามีความนุ่มนิ่มนะคะ ติดตั้งด้วยระบบ ISOFIX แล้วก็ที่สำคัญมีแถมแก้ว Limited Edition จาก Welldon ด้วย อยากทราบกันแล้วนะคะว่าเมื่อติดตั้งจริงจะเป็นอย่างไรนะคะ ไปชมกันในคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ การติดตั้งนะคะสามารถติดตั้งด้วยระบบ ISOFIX ได้นะคะ หรือใครที่ไม่มีระบบ ISOFIX ไม่ต้องกังวลค่ะ สามารถที่จะติดตั้งด้วยระบบ belt ร่วมกับรถยนต์ได้ Booster Seat ติดตั้งด้วยระบบ belt เป็นหลักอยู่แล้วค่ะ วิธีการติดตั้งนะคะ เพียงแค่เรานำตัว belt ของ Booster Seat อันดับแรกนะคะ ให้คุณแม่ปรับกิ๊บสีแดงให้เท่ากับระดับบ่าของน้องนะคะ แล้วนำ belt ของรถยนต์เนี่ยค่ะ มาสอดกับ belt ของ Booster Seat นะคะ ป้องกันการบาดบริเวณบ่าของน้องค่ะ เพียงเท่านี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครที่สนใจพิมพ์สีที่ต้องการใต้โพสต์นี้เลยนะคะ เพราะคุณจะได้ในราคาจากปกติ 2,950 บาท แล้วเหลือเพียง 1,990 บาทค่ะ ด่วนจำนวนจำกัดนะคะ โดยเฉพาะสีมิ้นท์และสี pink บอกเลยว่ามีจำนวนจำกัดค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดชมสาระดีๆ และโปรโมชั่นเด็ดๆ ค่ะ